อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะฮะโอ้มีหลายร้านมากเลยนะฮะตรงนี้ ขายแต่ของแบบ นี้เป็นเป็นอันนี้ อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะฮะเป็นคอมพิวเตอร์เป็นมือสองเลยฮะ มือมือสองทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นคอมมือสองนะฮะ โอ้นี่ราคาขนาดนี้เลยนะฮะเนี่ย ราคาถูกมาก
อันนี้ราคาเริ่มต้นค่ะพันเก้าเก้าสิบ
นี่เป็น ฮะ พันเก้า
ใช่ค่ะ
เป็นคออะไรฮะเนี่ย
เป็น Core two ค่ะ
อันนี้สเปคคือไง Core ทู
Core two ค่ะ แรมสองกิก
แรมสองกิกเลย
ใช่ฮาร์ดดิสก์สองร้อยห้าสิบ
โอ้ฮาร์ดดิสก์สองร้อยห้าสิบกิกเลยนะฮะเนี่ยจอสิบเจ็ดนิ้ว
ค่ะ ใช่ อุปกรณ์ครบค่ะ มีลำโพง Wi-Fi เมาส์คีย์บอร์ดแถมให้ค่ะ
ลำลำโพงคืออะไรฮะ
ลำโพงคู่เล็กอะค่ะ
ลำโพงตัวเล็ก
ใช่
โอ้ราคาเนี้ยได้ลำโพงด้วย
ด้วยค่ะแถมให้
แล้วก็ Wi-Fi คือ
ใช่ ตัวรับสัญญาณจากมือถืออะค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าสมมุติว่าถ้าถ้าบ้านเรามี Wi-Fi ก็
ปล่อยได้เลยค่ะ
ตัวนี้เชื่อมได้เลย
จากจากมือถือก็ได้
ไม่ไม่ต้องลากสายแลนมาเลย
ไม่ต้องค่ะ
โอ้โหแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าไปใช้ต่างจังหวัดถ้าเกิดใช้แพ็กเกจมือถือ
ใช้มือถือเราก็ได้ค่ะ
ปล่อย hotspot
ใช่
แล้วก็เกาะได้เลยเกาะเหมือน
ใช่ค่ะ
Wi-Fi โน้ตบุ๊กเลย
ได้ค่ะ
โอ้โห
เหมือนเราปล่อย hotspot ให้เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกันค่ะ
โอ้โห ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยค่ะ
พันเก้าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ถูกกว่ามือถืออีก <laughs> โอ้โหนี่
มือถือมากค่ะ ปริ้นงานพิมพ์งานได้ปกติค่ะ โปรแกรมลงไว้ให้แล้วค่ะ เรียบร้อย
คือสามารถใช้งานได้เลยปริ้นปริ้นงานอะไรได้เลย
ได้เลย ใช่ค่ะ
โอ้ ต่างจังหวัดมีส่งไหมครับ
มีค่ะ มีส่ง
สมมุติว่าอ่ะพอดีผมทำ YouTube นะ
ได้ค่ะ
เขาเขาคนที่ดูเป็นอยู่อุดรขอนแก่นเชียงรายอะไรเงี้ย
ได้หมดจ้ะ ส่งทั่วประเทศค่ะ
ส่งทั่วประเทศแล้วก็มีค่าขนส่งนิดหน่อยว่ากัน
ใช่มี เก็บปลายทางค่ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ
มีบริการเก็บปลายทางด้วยโอ้อย่างนี้ต้องขอเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยละ
ใช่ ได้ค่ะ
เบอร์โทรอันนี้ใช่ร้านพี่ไหมเนี่ย
ศูนย์เก้าสามค่ะ
อันเนี้ยเนี่ยอันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ของน้องอีกคนนึง
อ๋อ
จ้ะ
เบอร์ของพี่ศูนย์
เป็นเฟซนะคะ เข้ามาได้เลยพรใจโปร่ง
เฟซบุ๊กก็มีเดี๋ยวอย่างนี้
ใช่ค่ะ เป็นเพจขาย
รบรบกวนเปิดเฟซให้ดูได้เลยไหมหรือว่าเปิดตรงนี้เออเดี๋ยวผมถ่ายหน้าจอให้ดูเลย นี่ฮะเปิดเปิดที่เครื่องคอมก็ได้ฮะ แล้วผมถ่ายให้ดูนะฮะเอาเอาง่ายๆเลยนะฮะ เดี๋ยวลูกค้ามานะฮะเดี๋ยวคุยกับลูกค้าก่อน นี่นะฮะ โน้ตบุ๊กก็มีนะฮะ ใครสนใจนะฮะนี่นี่สามพันสองเอง นี่นะฮะ Celeron แรมสี่นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้อ๋อนี่อันนี้โน้ตบุ๊กนะฮะโอ้โหน่ารักเชียวนะฮะสวยเชียว
ใช่
<laughs> อันนี้คือพี่พร
ใช่ค่ะ
พี่พรนี่อันนี้เดี๋ยวนะฮะ พรใจโป่งนี่ใช่ไหมฮะ
ใจโปร่ง นามสกุลจริงค่ะ ไม่หลอกลวง
ใจโป่งนี่นะฮะ
ใช่จ้ะ
เอ่ออันนี้คือหน้า Facebook
ใช่ค่ะ
เข้ามาได้เลยแล้วก็ข้างในจะมี
ได้เลยค่ะ เบอร์โทรค่ะ
มีหมดเลยใช่ไหมไหน
จากศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามอันในเฟซมีเบอร์โทรป่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะเอาเบอร์โทร
มีแต่ไลน์ค่ะเนี่ยนะ
เบอร์โทรนี้กับไลน์เบอร์เดียวกันป่ะฮะ
เบอร์เบอร์เดียวกัน
อ่ะศูนย์
เดี๋ยวนะคะ
ส่งได้เลยนะมีเก็บเงินปลายทางด้วย
ได้
โอ้โหนี่ คือถ้าเกิดบอกว่า
เนี่ยค่ะ อันนี้ LINE เนี่ยค่ะเบอร์นี้เลย
อันนี้ อันนี้คือเบอร์โทรป่ะครับผมก็ไม่
เห็นไหม ใช่ค่ะ
อันเนี้ยศูนย์เก้าสาม
ใช่ เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้าสองสามแปดห้า
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือมีไลน์ด้วย
ใช่
สามารถถ่ายถ่ายแบบว่าถ่ายถ่ายไปให้ดูว่าของเรามีสเปคนี้สเปคนี้อย่างนี้แล้วก็ลองให้ดูได้เลย
ได้หมด ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ ได้ค่ะ
add ไลน์มาคุยกันนะฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะ
ส่งรูปให้ดู เอาสเปกไหน ราคาเท่าไร งบประมาณเท่าไร
หรือหรือมีงบประมาณ สองพัน
ได้ เราก็จะส่งชุดนี้ให้เลย
แต่ว่าอยากใช้แบบว่าลูกเรียนออนไลน์เล่นเกมนิดหน่อยเล่นเกมประเภทนี้ประเภทนี้อย่างเงี้ยนะหรือว่าอัพสเปคก็ได้
ได้หมดค่ะ ได้ค่ะ ใช่ อัปสเปก
แล้วอย่างโน้ตบุ๊กเนี่ยราคาเริ่มต้นเท่าไหร่บ้างฮะโน้ตบุ๊ก
รับเทิร์น อยู่สามพันสองเก้าสิบ ค่ะ
สามพันสองเก้าสิบโหถือว่าถูกมากนะฮะ
ใช่ ค่ะ แรม สี่ กิกเลยฮาร์ดดิสก์สามร้อยยี่สิบ
โหแรมสี่กิกเลย โอ้โห
แรม สี่ ฮาร์ดดิสก์ สามร้อยยี่สิบ
เป็น Celeron ใช่ไหมฮะ
ใช่ Celeron
เดี๋ยวนี้มันมีอะไรก็ไม่ผมก็ไม่ได้ตามนะมีคอ
เป็น ไอห้า ไอ เจ็ด หมดแล้วค่ะก็จะแพงขึ้น
โอ้ โหไอห้าเจ็ดเนี่ย ไอห้านะฮะ
ใช่ ไอ ห้า Gen สาม
โอ้
เราขายแค่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ เองค่ะ
แพงเนาะ
จอ สิบเก้า นิ้วนะคะตัวนี้
ใช่ใช่โอ้โหนี่เฉพาะนี้ถ้าเกิดไปซื้อของใหม่นี่ล่อไปเกือบสองหมื่นเลย
ใช่ค่ะ
นี่นะเป็นทางเลือกเลยนะสำหรับคนที่ช่วงช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีหรืออะไรเงี้ยสามารถหาหาอุปกรณ์มือสองมาใช้ก่อน
ค่ะ ใช่ๆ ร้านเราเปิดมานานแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัว
ฮะอันนี้เปิด
เปิดมา
คือเปิดทุกวัน
ใช่ เปิดทุกวันค่ะ
เออไม่หยุดเลย
ไม่มีวันหยุด
กี่โมงถึงกี่โมงอะฮะ
แปดโมงเย็น แปดโมงถึง
แปด
เก้าโมง ถึง ห้าโมงเย็น
อ่ามาถึงวัดสวนแก้วแล้วเออมาถึงวัดสวนแก้วแล้วโทรหาได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
หรืออยู่ประมาณโซนนี้นะฮะคือ
ใช่ค่ะ ล็อก เอ สิบเก้า อะค่ะติดต่อได้
สามารถเอามาซ่อมได้
ได้ค่ะรับซ่อมด้วย
สมมุติว่าถ้ามีรับซ่อมด้วย
ใช่
อือหือนี่นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะฮะมีเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
หลายราคานะฮะ
ยังไม่ได้เติมของเมื่อวานขายไปอยู่
ฮะ
ยังไม่ได้เติมของวันนี้
อ๋อ คือขายไปด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างฮะมีสั่งมีมาดูกันเยอะมีมีออนไลน์เยอะเนาะ
มีมีออนไลน์เยอะ ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
ไม่ได้ลืม
นี่จอใหญ่ๆนะฮะนี่ ระดับถ้าเกิดสเปคสูงๆระดับหมื่นก็มี
อันนั้นการ์ดจอแยก
อันนี้คือเล่นเกมแบบที่เขาแบบ
ลื่น ๆ เลยค่ะ พวกออนไลน์สตรีม
แรงๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้เนี่ย Free Fire อย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้โฮ ลื่นเลย
อือหือนี่แรม
FIFA ฟรี Garena HoN
แรมแปดกิกอย่างนั้นนะฮะเล่นเกมแบบใหญ่ๆที่เขาเล่นกันได้เลย
ใช่สตรีม อ่า HoN บอล Garena พับจี Free Fire
โอ้นี่ไอไอสเปค
FIFA ฟรี
สเปคนี้ถ้าไปเอาของใหม่ๆนี้ตกสามสี่หมื่นเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ ประมาณนั้น ข้างนอกนะ พูดถึงข้างนอก
ฮะข้างนอกนะฮะ
ถ้าข้างในก็ไม่เท่าไร
นี่นะฮะโอ้โหนี่จอชัดแจ๋วเลยนะฮะ นี่นะฮะ ไอ ห้า นะฮะ Gen สี่ ไอ ห้า Gen สี่ ด้วย
ได้ค่ะ
อันนี้มี Wi-Fi ในตัวเลย
แถมให้เหมือนกัน
แถมให้เหมือนกัน
ค่ะ
เป็นเป็นเหมือนกับเสียบยู
จะมีอุปกรณ์พวกเนี้ยค่ะแถมให้
เอสบีฮะ
จ้ะเป็นลำโพงใช่
อ๋อลำโพงให้ด้วย แต่จะเอาเยอะกว่านี้ก็ไปอัพเอา
Wi-Fi ได้ค่ะ
โอ้โห
เพิ่มได้เพิ่มแรมการ์ดจอ
นี่นะฮะ
แต่ช่วงนี้การ์ดจอจะแพง
ก็คือไป เสียตังค์ทีเดียวใช้ใช้เลย
ใช่ค่ะ
ยาวเลย
ค่ะ
โอ้โห นี่นะฮะ อันนี้ก็มีหลายราคานะ
อันนี้ค่ะ อันนี้ ไอ ห้า Gen สี่เหมือนกัน แต่ว่าได้จอสิบเจ็ดไอ้สิบเก้านิ้ว
จอสิบเก้านิ้วนะฮะตัวนี้
ใช่
ก็คือตัวนี้
ค่ะ ถ้าเป็นตัวนั้นก็ได้จอยี่สิบสองนิ้ว
อันนี้อันนี้เป็น Y ใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้จอแบบยังเป็นสี่เหลี่ยมแต่นี้อันนี้จอ
square
Y จอ Y เพิ่มอีกนิดเดียวเพิ่มอีกพันเดียว
ใช่
ยี่สิบสองนิ้วนะฮะ
เลือกไซส์ได้เลย
โอ้โหนี่ความละเอียดสูงมากเลยนะจอ เห็นได้ว่าชัดมาก